เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับได้ดังสนั่นลั่นหอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ได้ตลอด 3 ชั่วโมงไปเลยล่ะค่ะสำหรับคอนเสิร์ต NJ Story Concert ของสองนักร้องสาวคู่ดูโอ นิวนภัสสรกับจิ๋วปิยนุชที่งานนี้ทั้งคู่ก็ขนเอาบทเพลงเพราะๆตั้งแต่ซิงเกิลแรกจากที่ได้แจ้งเกิดบนเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีหนึ่งจนมาถึงเพลงล่าสุดอาทิเพลงชีวิตลิขิตเอง คนเจ้าน้ำตา รอแล้วได้อะไร รวมถึงยังนำบทเพลงเพราะๆของเพื่อนพ้องน้องพี่มาร้องในแบบฉบับของนิวจิ๋วให้ได้ฟังกันแบบเต็มอิ่มด้วยล่ะค่ะ และหลังจากที่นิวจิ๋วออกมาเรียกน้ำย่อยให้กับแฟนๆด้วยกันแล้ว นิวก็ถือโอกาสทำเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยการชวนนักร้องพระเอกหนุ่มรุ่นน้องสุดฮอตที่เคยเล่นละครเวทีประกบคู่กันในมิสไซงอนอย่าง Gun NapatJ มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษส่วนตัว โดยนิวกับกันก็มาโชว์ความน่ารักหวานซึ้งผ่านบทเพลงอ้อมแขนที่ว่างเปล่าและเพลงงานเต้นรำในคืนพระจันทร์เต็มดวง
ฉันขอมีเธอ
ตามด้วยจิ๋วที่แม้จะไม่มีแขกรับเชิญพิเศษแต่ก็ออกมาโชว์พลังเสียงเรียกเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือไปได้ไม่น้อยหน้ากว่านิวเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายกันที่2แขกรับเชิญพิเศษ อย่างอ๊อฟปองศักดิ์และแก้มวิชญานี ที่จัดเต็มมาร่วม battle กับเจ้าของคอนเสิร์ต พร้อมปล่อยมุกฮากระจาย เอาใจแฟนๆเป็นการปิดท้ายคอนเสิร์ตในครั้งนี้